ทักทายครับพี่น้องเพื่อนๆ เมื่อนี้คือบุญกฐินสามัคคีวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนครเฮา ครับนี่คือ บุญประเพณีบุญกฐินทางภาคอีสาน ทางสกลนครเฮาครับ ได้ ทำมาตั้งแต่นมนาน การถวายกฐินก็ได้จบลงแล้วครับ เพื่อนๆก็ ผู้บ่ได้มาก็สาธุอนุโมทนานำกันเด้อได้บุญนำกันครับผม นี่คือ บุญกฐินสามัคคีครับ บ้านสร้างแป้น
เนาะ
ดอนเขียงสร้างดูบ้านใกล้เรือนเคียง
อันนี้ดิ สาย โยมอ่ะนี่บริวารเนี่ยมันแม่จะได้ยึดได้เสื้อไอ้นี่เนี่ย เงินค้ำกำเกี่ยวเนี่ยนี่ นี่นี่นี่เงินอยู่ทั้งนั้น ต้นเงินเนี่ยนะ
ถวายเลยบ่ครับ
ถวายเลยเนาะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตังพันเตสังคัสสะกทินังธัมมิโกกทินัฏฐาโรอนุโมทัฏฐะ อัตตังพันเตสังคัสสะกทินังธัมมิโกกทินัฏฐาโรอนุโมทัฏฐะ
ครับนี่คือบุญ กฐินสามัคคีครับ
อัตตังพันเตสังคัสสะกทินังธัมมิโกกทินัฏฐาโร
พี่น้อง กำลัง
อนุโมทัฏฐะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัตตังพันเตสังฆัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินัฏฐาโรอนุโมทามะ อัตตังพันเตสังฆัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินัฏฐาโรอนุโมทามะ อัตตังพันเตสังฆัสสะกฐินังธัมมิโกกฐินัฏฐาโรอนุโมทามะ
สาธุประมาณนี้ครับ
เอาสาธุโมทนานำเจ้าภาพทุกๆท่านทุกๆคนอยู่ในนี้สาธุดังๆสามเทียพร้อมกันสา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ เอาเอานี่มามาเนี่ย ได้ว่าหันเด็กคิดไป
เข้ามาเลยครับ
ได้ ได้ก็ นี่ใส่ อ๋อ อันนี้แม่ก็ได้เซเว่นแล้วก็ ลงมาถวาย
เกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวใส่บริวารของเพิ่น
เออความใช่ไหมใช่ไหมเออความคิดแต่ละมา
เพิ่นเอาส่วนผมก็ได้
จะได้ให้พรนะ ครูบาอาจารย์ก็จะลงไปบอกที่ถวายพระ
คนเอาก่อมาพี่เนาะ
อาจารย์
อืมได้ล่ะ เอาไปเจ้านั่นให้ข่อยหยัง เราคือดึงมันตึงซั่นนี่เด้
เออนี่แหละ เอาคือว่าในถวายแล้วนะทุกสิ่งอย่างนะ
เนี่ยแล้วล่ะ
กฐิน
กู้ไปเลยกู้ไปเลยกู้ไปเลย
บริวารต่างๆกฐินบริวารต่างๆเนี่ยเออว่าตั้งตั้งเราแล้วก็จะตั้งเงินเขาจะนั่นกัน
กู้ไปเลย เออเอา เอายังเพิ่นแล้วแล้วล่ะเพิ่นแล้วแล้ว อืม หมุนเลยหมุนแล้วกู้รถ
โมทนาโมทนาเด้อโมทนานำเจ้าภาพทุกท่านทุกคนโมทนานำพี่น้องก็ดีใจนะนะดีใจ ต่อไปก็จะเป็นการให้พรของพระสงฆ์เป็นภาษาบาลีเป็นลำดับต่อไป เอาขอให้เจ้าภาพจงเจริญ